ครับต่อพัดอยู่บ้านมาฮอดหันตำเคียงแล้ว
นะ
ย่างหลบ คนโนอยู่หาโต
โอ้บ่มีลูกบ่กิน
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ
ผัดเงิน ผัดเงินขี้
เนี่ยย่างจนตีนดำหมดเลย
แล้วหนูกินไหมนี่
นี่ จะ
หาตัวหากิโล
จะเป็นอันนี้
อย่าหากิโลหาตัว
ย่างไกลเติบ ตีตัวหนึ่งอยู่ข้างในไปล่นบ่ เรามาเบิ่งตัวล่นครับ
โอ้ตัวไหนตัวไหนคือมันอ้วนเนี่ย เออ อ้วนเป็นอ้วนเนี่ย อ้วนเป็นมันว่ะ เป็นเสียบตัวนี้พัดตัวนี้กิน
อืม
จงไว้จะท้องตัวบ่ ไว้ทำมกอย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวเตือนแล้ว
กินเบิดดูบ่พัดเบิด
โอ้ยบ่เหมือนดอกลายปานนี้ เดี๋ยวสิไปอาบน้ำเดี๋ยวค่อยเทสเอาเด้อ
ให้สิผัด
เจ้าแล้ว
เช็ค ให้กูเฮ็ดก็ได้
อาบน้ำนั่นต้มป้าต้มใบอยู่นั่น ต้มแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะ
สุดยอด
ต้มแซ่บไหม
ขั่วพริกหอมใส่อย่างดี มันกินต้นนี้ล่ะเลยบ่อยากเข้าเท่าใดอิ่มแล้ว อืมนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ
มาเร็วโพด
อืมต้องย่างเลิกๆแหน่จักหน่อยเนาะ
ที่สองเข้ามาเลย
ให้หิวๆก่อน ยังบ่ทันหิว
หิวบ่หิวประมาณเราก็กินเนี่ย บ่ยังเลยประมาณ
แม่นอยู่ดอก เนี่ยเต้คือมาถือกหลายดูโอ้ตัวยิงดากตัวนี้
กูแล้วยิงพี่
อืม ก็
ยิงพี่ตัวตา
อืม
แล้วก็ไผ่
แล้วโดดให้เสี้ยนเสกเป็นมือกลองฮะเดี๋ยวสิไปอาบน้ำ โดนแก๊สเลย
ต้นหู
อืม คือมาหมุนเดี๋ยวหัว
บอกมันยิงแห้ง บอกยิงค่อยๆตัว
หัวหมุนโดยปุยเลย
ไม่ว่าข้าง ข้างไป ยืนก็จูดตัวน่ะ
อืม
ไปยืนไว้อยู่อ่ะ นี่ดิดูมันยิงใต้ข้างมัน
อืม โน้ถึกบ่คือยาว
ทึกเหรอ ไม่ครับผม ไม่ครับผม
อืม กำลังพอดีกำลังหอม
ขนมันหลาย อืมไม่หัวมันนะครับ
อืมมาใหม่มันบ่หอมแต่
ขนมันหลายแฮะ มีบ่
อืม นี่ครับ เอามาคั่ว
มันคั่วนะครับผมโอ้ฟัก
พี่น้องเป็นมัน หวานวัวบ่
ขั้นตอนห่อขั้นตอน ฟักแล้วครับ วันนี้ได้หาตัวครับ พอได้กิน
กินบ่ได้ขี่เตาเฮาเฮ็ดเล่นไปเลย
นะครับมือฟักครับ
เนี่ยก็ต้องสับหนู
ว่ามันขั้วหรอแต่ว่ามันอันนี้ข้อแข็งล่ะ
ทางเสียงหมอลำครับคณะใหญ่เติบมื้อนี้ แถวบ้านบ่ได้ไป พากันหากินดีกว่าหาหนูดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นเตาครับ เตาไฟไหม้มัน ไหม้วังเว้นนั่นแหละ ก็เลยก่อนสิได้หนูหลาย หาโตหนูถึงก็ไฟย้อนไฟไหม้นะครับ เห็นมันตายก็เลย ตายใหม่ เสียดายมัน
หัวน้ำเนาะหัวเนาะ
กลัวไว้
หัวเนาะ
เดี๋ยวเถอะ
หาเครื่องหลุดโอ้
เดี๋ยวไปใส่ถุงไว้ติล่ะ เด้อผัด
พี่น้องขาดบ่ได้ครับขาจัก
กินจุ่ม
ส่วนมัน
ท่านว่าว่าเสียให้ผู้อื่น ผู้นี้เสียได้ว่าเด้อผัดให้กิน ผัดเตาแซ่บๆครับ คั่วละ
นี่ ขัวเครื่องนะครับ
เอาฉันเครื่อง เอาว่ากินมั่ว เดี๋ยวว่ามันสายก่อน
ขอเครื่องให้หอมๆครับ นี่ครับ เครื่องหอมเอาหนูมาใส่ครับ
ใส่หมดทุกอย่างเลย
รอหนูครับ
บานนั่งไปนั่งมาก็มันก็กัดกิน
ทวนหางมันเอาเนี่ย อืม
กันแล้วกันแล้วกันแล้วล่ะ คือเกียร์บ่เสียบ่
นั่นเอามาแต่อันนี้ซื้อมา
กูคือวันไหน ตรงนี้ก็เกียร์ สวรรค์ มันก็เลยไม่ได้
อืม กินเย็นๆนี่ครับ สามตัว อีกสองตัวเอาไว้อยู่
อืมคือไว้ตอนหนูนี่วะ ว่าเป็นตอนไก่
ไปบอกเดี๋ยวยังวะ
เร็วเร็วเองเฮ็ดนี่ สุดยอด
ไป
โอ้ย ใส่หนูลงแล้วครับ
อืม
หัวมันเอาใส่ลง
นี่ยังไม่นูหลายหัวมันใส่หล่นละ
ครับ
กระทะคุยยิงเลยครับฮ้อนเร็ว
พอครัว พอครัวครับ
น้ำ
ยังโมมีเมียเลยครับนี่
น้ำเขาจากเกาหลี
ติดต่อให้นะครับ
นี่ก็บ่รู้ดิ
โอ้โห ถูกต้องตัวนี้ พอครัวยังบ่มีเมียครับ งัวประมาณสองร้อยตัวไก่อีกประมาณ สี่ร้อยตัวนี่ครับไก่ตี
บ่รู้ขามเย็นเลย
หาคน หาคนมาเลี้ยงซอยอยู่นะ
บ่รู้ให้มึง เกินไปแล้วมึงสิ
โอ้โห
ว่ามึงเขาว่า ตรงไหวอยู่วะ อิหยังล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้อีหยังลูกเจ้าเลย
มันบ่ทันถึงขั้นตอนใส่อุ้ย
บ่ว่าบ่
มันเป็นแนวไหนกำลังบัดหนูสิใส่พริกอันนี้กะเพราเลย
มัน สุกแล้ว ก็ตามด้วย ใบกะเพราครับ
สุกอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
รอหนูสุกครับ
กินหนูบ่แซ่บเลยมึง
เดี๋ยวจะพาไป นะครับ
มาขับขับขับยังไง
เอาเจ้าว่าใส่น้ำผมอ่ะ
ถือไว้ถือไว้เออ โอ้ยมึงผัดบ่เป็นเลยบ่สิกัน เขาให้มันสุกก่อนผัดด้วงผัดหนูนี่
อืม
ล้วนหนูให้สุก
รอหนูสุกกันนะครับนะ
อืมไปใส่น้ำมันสิคือบ่มันบ่ทันหอม
เออหัวไหนนะครับว่าหัวไหนพินดานะ
บ่เป็น เพราะพวกมือหนึ่งตัวนี้ เพราะพวกสองมืออยู่
อืม
บ่มือหนึ่ง ไม่นะไม่กินเลย ความกินนี่เที่หลายอย่างครับพี่เนาะ มา พบกันมัน
เอาเอาไว้ กันครับ
ใส่ยังในหนูหลายปะนี่
เนาะ
มันลวงน้ำมันสิบ่แซ่บ
ใช้น้ำนะครับ
หนูมันสุกเลยเด้หนู ทาแต่น้ำพดมัน ทิมมึงบ่ ว่าหันมาใส่น้ำจากกอเข้มๆนะ
เจ้าซิมทีละ
สีสันคือแน่นอนลูกโดดไหม
เออดูโดด บนกระทะครับ
ผู้ใดจะพาเห็ด ทำเหนือน้ำ ก็ได้หลายบ่เสียบ ลวง
รอน้ำเดือดครับมัน
ใส่ผงชูรสไปบ่ต้องคนนี่น่ะ
นี่ครับ ผัดหนู
โอเค
ฝีมือนมหน่อยเป็นคนเฮ็ด
เรียน ห้าสิบห้าสิบ
นิยมทรัพย์ นี่ครับ เดี๋ยวรอต้มปลาอยู่
ตาพามมาเร็วๆ
ครับ
ถ้วยเดียว เออถ้วยเดียวพอแล้ว
เร็วๆตา
บ่ได้ตักอีกเลยถ้วยเดียว
แกงเฮ็ดหยังกระเทียมคือบ่ใส่
เนื้อสิใส่กินกับ
บ่ เอาใส่น้ำแหน่แล้วว่าประมาณละมัก
ผมจะกินกลับกินกลับ ถ้าถ้วยว่าใส่ให้เราต่างหากที่น้ำ
อร่อยที่สุดในโลก
แล้วสวยนะแล้วสวยมาใส่ไว้ซะหน่อย
ถ้วยมาใส่นี่
ครับ
โยนใส่รถว่ามา
อืม นี่ครับต้มปลา ต้มต้มปลาไอ้สวายต้มแซ่บปลาสวาย บ่ได้ถ่ายตัวนี้
ว่า
นะครับผักต้มปลาสวาย
มันเกียงหักเด้อนี่ กินข้าวอิ่มบ่เนาะ ขึ้นลงนี้แล้วเด้อเด้
ตักมาย่างแซ่บเดี๋ยวนี้
นั่งต้องกินน้ำ มามา
น้ำใส่หลายๆจับหม้อยกใส่เลย
ไปแล้วมาเห็นในข้อกอดอน มามามาเนี่ย
ปัดหนู กินหมูผัด
ครับแซ่บเหมือนกัน
เนี่ย
ทอดส้มปลา
โอ้ยส่วนยาวมันตัวตัวแสบว่ะ
ขัวจิ้งหรีด
เออ
จากเด็กหน่อยมันล้างแล้วมันเอาไปทิ้ง ตัวนี้เอาทับพี่เลย
หักออกนะ
อืม เนาะ
มากินด้วยกัน
อืม นะครับแซ่บๆเหมือนกัน เกิดเนี้ยนั่น
มาครับ
ตามมาครับ
ไปเชียร์นะครับ
มากินด้วยกัน
มื้อนี้ ได้หาตัวครับ
มัน
มาอยู่
มันมันไปน้ำ
มันตัวมือนะ
ไม่ได้ออกทง
บอกข่าว
เก็บโทรศัพท์ก่อน
อีดู เกมเมอร์
นั่งดูบิวด้วยล่ะ น่าเสียดายให้
บ่
ทำไมลุงมานมากเลยเจ๊บู
บ่หิวเท่าใดกิน
อาสิเหมือนเข้าบ้านด้วยนะ
แซ่บบ่เนี่ย แซ่บบ่เสก
ยอดที่ยอดครับ
บอเสียบอเสีย
สุดยอดของการเดินทางเลยว่าซั่น
ยอดครับ ยอดเลย
หนูห้าโล เหมือนเนาะ
ป๊าปี
ฮัลโหล
ป๊าปีบอกว่าป๊าปีเก็บมาสิบห้าตัว
ฮัลโหลฮัลโหล มันรู้โทรศัพท์มันบ่โทรไปหามึง
โทรศัพท์อันนี้พ่อใหญ่มัน
มาครับมาครับ
เรียนนมสดเรื่องกันใส่หลายอยู่ ขึ้นข้านหมด
นี่น่ะ ทายจนอิ่มแล้วบ่เนี่ย
เว้ยกินโลดบ่หิวเท่าใดเดี๋ยว โจกเขามาทางเนี้ย
ป๊าปีไปหมอลำไหม
ไอ้เส้นนี่นั่นมันน่ะ ไม่
พรุ่งนี้
เมื่อแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ป้าปีให้จีโน่นอนก่อนป้าปีถึงจะไป
ฮะ
ให้จีโน่นอนก่อน
เหรอ
จะขโมยไปอยู่
บัว
อยู่
พี่โนติเตือนแต่เช้าเลย
โน้ตื่นแต่เช้าก็แล้วแต่แล้วป้าปีจะไปนี่แหละนี่ ป้าเขาบอกมีไฟกิน เนี่ยแซ่บๆนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ผมป้าครับ